เมื่อวาน พูดถึงเรื่อง พระวินัยของพระ บางส่วน ในพระที่เป็นสมมติสงฆ์ ก็อาศัยวินัยเป็นเครื่อง รักษา รักษาความเป็นพระนี่แหละเอาไว้นะ พอเข้าจริงแล้วจะมียศตำแหน่งอะไรก็ไม่ได้สำคัญนะ ถ้า ไม่มีวินัยเป็นเครื่องรักษาอยู่นี่ก็ ทำลายความเป็นพระของตัวเอง นะ ไม่ต้องอะไรมากแค่ว่า นะ พอ ทำผิดพระวินัย นะ สังฆาทิเศษปาราชิกอะไรที่เป็น ความผิดพลาด ที่มีโทษมากเนี่ยเราจะรู้สึก จิตเดือดร้อนนะ เกิดวิปฏิสาร นะหาความสุขจากความเป็นนักบวชของตัวเองไม่ได้ นะ แต่ถ้ามี รักษาพระวินัยเอาไว้ได้นะเราก็จะรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นพระนะ มันไม่ได้มีความรู้สึกเราเป็นพระครูนะเป็นเจ้าคุณนะอะไร นะ เป็นเจ้าวาดนะอะไรไม่ได้มีความรู้สึกอะไรพวกนั้นหรอก นะ ปกติในชีวิตประจำวันก็แค่รู้สึกว่าเรายังเป็นพระอยู่แค่นั้นเลย อันนี้ว่าโดยสมมติสงฆ์ ทีนี้ถ้าเป็นพระอริยสงฆ์ท่านมีพระธรรมเป็นเครื่อง หล่อเลี้ยง รักษาอยู่ต่อให้เป็นพระอรหันต์ นะ ท่านก็ยังมีธรรมเป็นเครื่องรักษา นะ มีสติสัมปชัญญะนะ เป็นสุขวิหารธรรม นะสังเกตได้ว่าพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระอริยะทั้งหลายท่านก็ยังประพฤติปฏิบัติ นะไม่ได้ปฏิบัติเพื่อที่จะละกิเลสอะไรตรงไหนแต่ว่า เพื่อหาความสุข นะจากการ ดำรงอยู่แค่นั้นเอง นะ พอต่อให้เป็นพระอรหันต์มาจากไหนก็ยังต้องทำงานทำการยังต้องเกี่ยวข้องกับสังคมอยู่ นะเผลอๆเกี่ยวข้องมากกว่าพระทั่วๆไปด้วยซ้ำไป นะ จึงมีชื่อเสียงมีคนรู้จักมาก นะก็ต้องเป็นที่พึ่งของญาติโยม ชาวบ้าน นะไม่ใช่แค่นั้นนะ ยังต้อง เป็นที่พึ่งอย่างอื่นด้วยนะโดยเฉพาะเรื่องของสาธารณสงเคราะห์เนี่ย นะจะเห็นหลวงพ่อหลวงปู่หลายรูปที่ท่านเป็นประธาน ทอดผ้าป่าสร้างโรงพยาบาล นะ หรือไม่ก็หาเงินมาซื้อรถ พยาบาลให้หน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้อะไรเงี้ยนะที่จะวิ่งเข้ามาขอกันนะ อันนี้เป็นเรื่องปกติ นะเพราะฉะนั้น ในฐานะแห่งความเป็นพระนี่ก็พยายามรักษาพระวินัยไว้ ศึกษาให้เข้าใจ นะแต่ว่าไม่ใช่ให้แบก วินัยไม่ได้มีไว้ให้แบกนะ มีไว้ให้พุทธปฏิบัตินะพระวินัยนี่เป็นข้อห้าม นะส่วนพระธรรมนั้นเป็นข้อควร นำไปปฏิบัตินี่แค่นั้นเอง นะ พระวินัยเป็นคำสั่งพระธรรมเป็นคำสอน นะ ทั้งสองอย่างนี้ต้องไปด้วยกัน นะเพราะอะไรเพราะว่าเรายังอยู่ในสังคมของสงฆ์ นี่ถ้าศีลไม่เสมอกัน ก็อยู่ด้วยกันลำบากนะ คำว่าศีล ไม่เสมอกันไม่ได้แปลว่าต้องมีศีล227ข้อเท่านั้นนะ พฤติกรรมอะไรต่างๆนะพฤติกรรม ของหมู่คณะเราอะนะ คุณธรรมขององค์กรอะไรพวกนี้นะ ก็รักษาไว้ร่วมกันนะเวลาไหนควรพูดเวลาไหนควรเงียบ นะไม่ต้องอะไรมากมัน ในห้องกรรมฐานอย่างเงี้ยนะคนหนึ่งเขานั่งสมาธิอยู่ถ้าเราพูดมาสักคนก็เป็นที่ ตำหนิติติงของคนอื่นละ หรือทำอะไรเสียงดังอย่างเงี้ยนะ การที่คนหนึ่งเขาสงบกันอยู่เนี่ยก็เป็นที่น่ารังเกียจแล้วแค่นั้นเอง ในเวลาเข้ามาในห้องกรรมฐานระมัดระวัง สำรวมตัวเองอย่าให้มีเสียงดังหรือไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดคุย ในเวลานี้นะให้รู้กาลเทศะนะแม้จะไม่ได้ผิดศีลอะไรตรงไหนก็ เมื่อไหร่ก็ตามที่ เบียดเบียนคนอื่นจะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีไม่งามทั้งนั้น นะ ในการมีสติสัมปชัญญะนั่นแหละเป็นเบื้องต้น นะเป็นเบื้องต้นของศีลนะเป็นเบื้องต้นของความ อายชั่วกลัวบาปนะเกิดหิริโอตตัปปะขึ้นมาภายในใจของเรา นะพอมีหิริโอตตัปปะเกิดศีลขึ้นมานะ พอมีศีลจิตก็มีความสุขนะ ไม่เดือดเนื้อร้อนใจนะ พอจิตมีความสุขสมาธิก็เกิดได้ง่ายนะ เบื้องต้นของสมาธินะอาหารของสมาธิคือจิตที่มีความสุข นะพอสมาธิเกิดได้ง่ายใจตั้งมั่นดีการเข้าไปรับรู้อารมณ์ต่างๆก็ง่ายขึ้น นะ พอมีสมาธิมันก็พูดน้อยลงแค่นั้นแหละ พวกพูดมากฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อมากเนี่ยล้วนแล้วแต่ไม่มีสมาธิทั้งนั้นไปดูตัวเอง นะ พอจิตสงบ มันไม่อยากจะพูดคุยกับใครหรอกนะนี่เป็นเรื่องปกติอย่างนี้ นะ พูดน้อยลง รักการที่จะอยู่คนเดียวมากขึ้น ชอบความสงบวิเวกนะ นี่พอ สภาพจิตเป็นอย่างนี้นะปัญญาก็เกิดขึ้นได้ง่ายนะมันเข้าไปเห็นเข้าไปรู้ อารมณ์ต่างๆมันคนที่ฟุ้งซ่านปล่อยจิตส่งจิตออกนอกเนี่ยจะไปเห็นอะไร นะเห็นตัวเองก็ไม่เห็นเห็นแต่คนอื่น นะ มันเห็นกายเห็นใจตัวเอง นะเห็นพฤติกรรมของกายของใจอย่างนี้นะ ปัญญาเข้าไปค้นคว้าหา นะ อย่างเช่นเวลามีความทุกข์เกิดขึ้น มันก็จะไปค้นหาสาเหตุว่าทุกข์เพราะอะไร นะ พอเข้าใจแล้วมันก็วางความทุกข์นั้นลงไปเองโดยธรรมชาติของมันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่ มันเกี่ยวเนื่องกัน พอเกิดปัญญาก็เกิด ความเบื่อหน่ายคลายความยึดถือความเพลิดเพลินพอใจยินดีในรูปในนามในกายในใจนี้ นะ พอมันคลายความเพลิดเพลินพอใจยินดีมันก็หลุดพ้น หลุดพ้นจากอะไรหลุดพ้นจากความยึดถือว่ามีตัวมีตนเนี่ย นะ เห็นปัญญาเห็นด้วยปัญญาว่าหลุดพ้นแล้วเนี่ย นะรู้เองเห็นเองไม่ต้องให้ใครมารับรองนะเวลาเราประพฤติปฏิบัติเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเมื่อพูดโดยธรรมแล้วเนี่ยนะ พระอริยสงฆ์ทั้งหลายก็ไม่จำเป็นต้องมาบวชอย่างนี้ด้วยซ้ำไป ไม่จำเป็นต้องโกนหัวห่มผ้าเหลืองก็เป็นพระอริยสงฆ์ได้ นะ ยิ่งแต่เป็นฆราวาสยิ่งง่ายกว่าพระเยอะนะ เพราะมีศีลแค่5 ข้อแค่นั้น นะพยายามรักษาศีล5ไว้ให้มั่นคง นะเจริญสติสัมปชัญญะไปตลอดทั้งวันเนืองๆไป นะ จะทำงานทำการอะไรอยู่ก็ฝึกได้ไม่ใช่ว่าพระอยู่วัดแล้วไม่ได้ทำงานนะ เพราะฉะนั้นแม้จะทำงานอยู่ก็ฝึกได้เนี่ยใครทำอย่างนี้ได้ยิ่งประเสริฐนะ ดีกว่าไปอยู่เฉยๆแล้วก็ ปล่อยจิตฟุ้งซ่านไปเรื่อยเปื่อย นะนี่พอฝึกได้ต่อเนื่องเนืองๆเป็นนิจศีล นะเป็นปกติแล้วเนี่ยทีนี้ ก็จะรับรู้ได้เองว่า สภาพจิตภายในมันเปลี่ยนแปลงไปยังไง นะพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย นะมันรู้เองเห็นเองโอ้ไม่มีอะไรเป็นอะไร นะมันเข้าใจของมันขึ้นมาเองเห็นมาเยอะแล้วนะไอ้ที่พูดเนี่ยนะ นั้นฆราวาสญาติโยมที่ประพฤติปฏิบัติด้วยความตั้งใจจริงจัง แม้จะทำมาหากินอะไรอยู่ก็ตาม ก็สามารถที่จะเข้าถึงความเป็น อริยสงฆ์ในธรรมวินัยนี้ได้นะ นั่นเวลาเราสวดจะมีคำเนี้ยเกิด อยู่แทบทุกพระสูตร นะอิทะภิกขเวนะ อิทะเนี่ย เขาโยกคำว่า นะอริยสาวเกนะ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้หรือภิกษุในธรรมวินัยนี้นะธรรมวินัยเยนะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ภิกษุในธรรมวินัยนี้คืออะไรกับภิกษุที่มีสติสัมปชัญญะระลึกรู้อยู่ ในภิกษุนี่แปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร นะซึ่งหมายถึงฆราวาสญาติโยมก็ได้ถ้าเห็นว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี่มันเป็นโทษเป็นภัยนะมันพาให้เราต้องเกิดแก่เจ็บตาย ต้องพลัดพรากต้อง เศร้าโศกเสียใจร่ำไรรำพัน นะถ้าเห็นว่ามันเป็นโทษเป็นภัยอย่างเงี้ยก็แปลว่าเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้นั่นเอง นี่ถ้าบวชเป็นพระอยู่แต่ก็ไม่เคยสนใจที่จะ ฝึกฝนตัวเองนี่นะมันไม่ได้เรียกว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ ภิกษุในธรรมวินัยไหนก็ไม่รู้นะ เวลาชวนพระมาอยู่วัดวังหินด้วยกันสิมาปฏิบัติด้วยกัน นอนใส่หน้า นะ ก็นั่งนั่งนอนนอนกินกินเล่นเล่นไปวันสนุกสนานดีอยู่แล้ว นะ นั่นก็เรียกว่าภิกษุนอกธรรมวินัยนะ ถ้าพูดอีกสำนวนหนึ่งก็เรียกว่าอัญญเดรัจฉีเคยได้ยินศัพท์นี้ ถ้าไปอ่านในพระไตรปิฎกเห็นศัพท์นี้บ่อย อัญญะแปลว่าอื่นทีละทิตะทิยะเนี่ยนะเดรัจฉีเนี่ยแปลว่าฝั่ง ผู้ที่อยู่ฝั่งอื่น ไม่ใช่ฝั่งที่จะขึ้นไม่ได้เป็นผู้ที่จะขึ้นไปสู่ฝั่งแห่งมรรคผลนิพพานนะไปฝั่งไหนก็ไม่รู้ อาจจะลงนรกก็ได้นะ หรือขึ้นฝั่งที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้ต่อไปเรื่อยๆหาที่สุดไม่ได้อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้นะ ก็ต้องเตือนตัวเอง นะ เรามีสติสัมปชัญญะเป็นเครื่องอยู่ไหม เป็นวิหารธรรมไหมนะ ถ้ามีสติสัมปชัญญะเป็นวิหารธรรมอยู่นะก็จะทำให้เรา เตือนตัวเอง จะกวาดวัดก็รู้สึกตัวจะถูกุฏิก็รู้สึกตัวจะสรงน้ำก็รู้สึกตัวจะฉันข้าวก็รู้สึกตัว มันจะทำความรู้สึกตัวเนืองๆอยู่อย่างนี้ นะ มันก็ค่อยๆฝึกตัวเองไปอย่างเงี้ย นะทำหน้าที่ของตัวเองให้มันถูกแค่นั้นเอง นะในฐานะที่เรา เป็นอะไรอยู่ก็ตามนะเป็นพระเป็นโยมเป็นฆราวาส เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูก หน้าที่ทางโลกก็ทำไป นะยิ่งเป็นพระก็มีหน้าที่ที่จะต้องฝึกฝนปฏิบัติตน นะศึกษาปฏิบัติสัมผัสผลเผยแผ่แก้ปัญหาเนี่ยหน้าที่พระ นี่ถ้าเราไม่ทำหน้าที่ของตัวเอง นะก็เป็นพระเฉพาะเปลือกนอกแค่นั้นเองความรู้สึกภายในไม่ได้เป็นพระ นะไม่ได้เป็นนักบวช นะ พระแปลว่าประเสริฐ นะ บรรพชาแปลว่า เว้นนะปัพพชาเนี่ยนะ เว้นสิ่งที่ไม่ควรทำทั้งหลาย สิ่งที่เป็นอกุศลทั้งหลายนะ สมณะแปลว่าผู้สงบเงี้ยนะ ภิกษุแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร นะสำนวนอะไรที่เรียก ชื่อเหล่านี้เนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของการที่จะทำให้เราต้องมีสติสัมปชัญญะทั้งนั้น นะทีนี้ถ้าไม่มีอะไรสักอย่างที่พูดไปนี่ก็แปลว่า ก็สักแต่ว่าเป็นแค่นั้นเองสักแต่ว่าบวชไปวันหนึ่ง นะบวชไปก็สั่งสมบาปกรรมไปเรื่อยๆนะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยอย่างนี้เป็นต้น นะ ไม่ต่างจากชาวบ้านที่เขาไม่รู้เรื่องธรรมะทั้งหลายนะ แล้วมันเป็นไม่เยอะซะด้วยนะพระชนิดนี้นะในประเทศนี้ นะสังคมเขาจะตำหนิติติงยังไงก็ไม่สนใจ ก็ยังประพฤติปฏิบัติตนอยู่เหมือนเดิมนะสังเกตดูนะ ไม่มีความสำนึกว่าตัวเองเป็นพระหรือมีหน้าที่อะไรเป็นต้น เพราะอันนี้ต้องระวังเพราะว่า ต่อให้ใครเขาไม่สามารถมาทำอะไรเราได้นะแต่ว่าเวรกรรมที่เราก็ทำไว้ นั่นแหละมันจะทำร้ายเราในอนาคต ปัจจุบันก็ทำร้ายอยู่แล้วแหละนะมันจะทำให้จิตใจเราต่ำลงไปเรื่อยๆนะไม่เกรงกลัวมันจะเป็นอาบัติหนักไหมมันจะผิดอะไรไหม ชาวบ้านก็จะว่ายังไง นะมาทำมาก็ นะเป็น ผู้ที่ไม่มีความเก้อเขิน นะ เวลาที่ เรามีความสำเนียกสำนึกรู้อยู่อย่างเงี้ยอยู่เนืองๆเนี่ยนะมันจะทำให้เราพยายาม รักษาเพศภาวะของตัวเองนะ ทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้องแค่นั้นเอง นะเพราะนั้นศึกษาให้คำว่าศึกษาไม่ได้แปลว่าต้องไปนั่งเรียนอยู่ในห้องหรอกนะการได้ยินได้ฟังได้อ่าน ทำบ้างไหม ห้องสมุดของวัดก็มีเคยเข้าไปขอยืมหนังสือมานั่งอ่านบ้างไหม นี่นะ เวลาฟังธรรมก็นั่งหลับอย่างเงี้ยนะจะรู้เรื่องอะไรไหมนะหรือฟังไว้ก็หงุดหงิดไป นะ มันถ้าเราตื่นตัว นะเตือนตัวเองได้นะคนอื่นเตือนเราก็หงุดหงิดรำคาญเนี่ยนะ รู้จักฝึกฝืนตัวเองนะ แม้จะรู้สึกว่ามัน เจ็บไข้ไม่สบายก็ยังฝืนตัวเองนะฝืนที่จะฝึกตัวเองอยู่เนืองๆนี้ได้ นะก็แปลว่าเนี่ยเรากำลังสั่งสม บารมี สั่งสมบุญให้แก่ตัวเองแล้วในเดียวกันก็เป็นผู้มีบุญ เป็นเนื้อนาบุญที่จะให้แก่คนอื่นเขาด้วย นะเวลาญาติโยมเขาตักบาตรทำบุญให้ทานอะไรก็แล้วแต่ นะก็อยู่อย่างไม่เป็นหนี้เขาแค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นฝึกตัวเอง จะมีวัดไหนมั่งเขามานั่งเตือนกันอย่างนี้นะต่างคนต่างอยู่ นะ อยู่ไปวันหนึ่งบวชไว้แล้วนะเดี๋ยวก็สึกแล้วนะส่วนมากก็จะคิดอย่างนั้น นะ มันจำจี้จำไชมากก็น่าเบื่อเวลาเราอยู่กับพ่อแม่พ่อแม่ สอนก็รำคาญอย่างเงี้ยนะพอมาอยู่วัดครูบาอาจารย์สอนก็หงุดหงิดนะก็ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ต้องไปเตือนตัวเองให้ได้ บอกตัวเองให้ได้แค่นั้นเอง นะมันมีธรรมและวินัยเอาไว้รักษาตน นะไม่รู้ก็ถาม ไม่รู้ก็ทำความเข้าใจนะ หาอ่านได้ง่ายเดี๋ยวนี้ นะ จะฟังธรรมเมื่อไหร่ก็ได้จะอ่าน เมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยนะ ก็พยายามฝึกตัวเองอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเอง นะยังต้องเตือนตัวเองได้ว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่อย่างที่ นะเรา สวดกันอยู่นั่นหรือแม้กระทั่งคุณวิเศษอะไรเรามีอยู่หรือไม่ นะเวลาเพื่อนพระด้วยกันถามจะได้ไม่เก้อเขินในการภายหลังนะ เอ้ยความสงบเย็นภายในก็ยังไม่มีกับเขาเลย อยู่ไปก็เดือดเนื้อร้อนใจ เมื่อไหร่จะถึงวันสึกสักทีนะถ้ามีความรู้สึกงี้แปลว่าการอยู่อย่างนี้นี่มันสูญเปล่า นะแต่ถ้าพอยิ่งอยู่แล้วยิ่งสงบเย็น นะมีความรู้สึก มีความสุขภายในเกิดขึ้น นะสุขกับความเป็นพระเป็นนักบวชของตัวเองเนี่ยนะ สุขที่มันเหนือกว่ากามสุขทั้งหลายเนี่ย นะกามสุขก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจที่เราเสพคุ้นกับมันมาตั้งแต่เป็นฆราวาสเนี่ย พอไม่มีมันก็อยู่ได้นะ พอไม่มีมันเราก็หาความสุขจากการเป็นของเราในขณะนี้ได้นะถ้ามันเป็นอย่างนี้ได้ก็ถือว่าประเสริฐ นะมันจะค่อยพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้น ดูตัวเองฝึกตัวเองเตือนตัวเองเนี่ยทำอย่างเงี้ยอยู่เนืองๆนะ ไม่ต้องอะไรบ้างโอเคว่าเอ๊ะมานั่งสมาธิไรก็หลับทุกวันน่ะ มันมีสักวันไหมที่มันตื่นขึ้นมา หรือมันหลับน้อยลงไอ้หลับไม่ผิดหรอกนะเราไม่เคยตื่นเวลานี้มันก็ง่วงมันธรรมดาแต่ว่ามันตื่นมากขึ้นกว่าหลับไหม นะ ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันอยู่ในความเพ้อฝันแล้วมันอยู่ความจริง นะปล่อยให้จิตคิดล่องลอยไปเรื่อยมันอยู่ความเพ้อฝัน แต่ถ้ากลับมารู้กายรู้ใจตัวเอง ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนทำอะไรอยู่รู้สึกตัวอยู่อย่างเงี้ยนะแปลว่ามันอยู่ความเป็นจริง นะมันอยู่ความเป็นจริงมากขึ้น มากขึ้นไปทุกวันทุกวันเนี่ยนะจนกระทั่งเห็น สิ่งที่มันจริงยิ่งกว่านั้นอีกคือเห็นความเกิดดับภายใน นะเห็นความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนที่แท้จริงอะไรเงี้ย นะถ้ามันเห็นอย่างนี้ได้ก็แปลว่า นะการดำรงอยู่ของเรานั้นมันประเสริฐแล้วนะ มันไม่จมปลักเจอ นะสิ่งสมมุติทั้งหลายเหมือนเดิมแค่นั้นเองนะอันนี้ก็ต้องไปสังเกตดูตัวเองเนืองๆนะ